ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Grage ช่องของคุณสำหรับรีวิวและเจาะลึกเทคโนโลยีโดรนรบ เครื่องบินทหารและนวัตกรรมอากาศยานล้ำสมัยวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ DTI U‑1 Sky Scout X โดรนรบรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ผลงานจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย โดรนรุ่นนี้มาพร้อมขีดความสามารถทั้งการลาดตระเวนระยะไกล การชี้เป้าอย่างแม่นยำและโจมตีทางยุทธวิธีจึงเป็นแพลตฟอร์มไร้คนขับที่ตอบโจทย์ทั้งภารกิจทางทหารและการรักษาอธิปไตยของชาติ DTI U‑1 Sky Scout X เป็นโดรนลาดตระเวนและโจมตีที่ออกแบบมาด้วยโครงสร้างลำตัวเพรียวยาว ปีกตรงแบบยกสูงเพื่อให้บินได้นานมีเสถียรภาพและมีประสิทธิภาพในระดับสูงเหมาะทั้งงานลาดตระเวนและชี้เป้าในพื้นที่ห่างไกล ตัวโดรนติดตั้งกล้อง EO IR และเซ็นเซอร์ SAR เพื่อให้ภาพและข้อมูลคุณภาพสูงทั้งกลางวันและกลางคืน จึงเป็นอากาศยานไร้คนขับที่ช่วยผู้ควบคุมตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและทันท่วงที ด้วยระยะเวลาการบินต่อเนื่อง 15-18 ชั่วโมง และรัศมีปฏิบัติการไกลถึง 250-300 กิโลเมตร DTI U‑1 Sky Scout X จึงเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะทั้งงานลาดตระเวน ค้นหาตำแหน่งข้าศึกและโจมตีได้ตรงจุดบนเพดานบินสูงสุดราว 20,000 ฟุตตัวโดรนสามารถบรรทุกอุปกรณ์ภารกิจและอาวุธหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม จึงรองรับทั้งการติดตั้งอาวุธนำวิถีและเซ็นเซอร์หลากหลายรูปแบบ เหมาะทั้งภารกิจโจมตีแบบเฉพาะจุดและงานข่าวกรอง DTI U‑1 Sky Scout X สามารถขึ้นบินจากรันเวย์ทั่วไปและกลับมาลงจอดได้ทั้งบนรันเวย์สั้นและพื้นที่จำกัด มาพร้อมระบบขับเคลื่อนเสียงเบาและมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ จึงเป็นโดรนที่มีขีดความสามารถทั้งในสภาพอากาศทั่วไปและสภาพพื้นที่ท้าทาย ตัวโดรนออกแบบมาให้มีโครงสร้างโมดูลาร์รองรับอุปกรณ์เซ็นเซอร์และอาวุธได้หลากหลาย จึงเป็นแพลตฟอร์มไร้คนขับอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทั้งกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศ DTI U‑1 Sky Scout X เป็นอีกก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ช่วยลดการพึ่งพาอากาศยานไร้คนขับจากต่างชาติ ด้วยคุณสมบัติที่ครบครันทั้งด้านการลาดตระเวน การชี้เป้าและการโจมตีจึงเป็นโดรนรบที่เหมาะทั้งงานรักษาอธิปไตยและการปฏิบัติการสนับสนุนหน่วยรบภาคพื้นดิน นับเป็นตัวเลือกชั้นดีทั้งสำหรับกองทัพไทยและกองทัพของชาติพันธมิตรในภูมิภาค หากคุณชื่นชอบและต้องการติดตามรีวิวโดรนรบ เทคโนโลยีอากาศยาน และนวัตกรรมทางทหารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Grage เพื่ออัปเดตและรับชมเนื้อหาที่เจาะลึกและครอบคลุมตลอดทั้งปี